สวัสดีครับ คลิปที่แล้วก็ ไปพิษณุโลก นะไปพิษณุโลกแล้วก็ต้องคลิปนี้ก็เลยไปที่กำแพงเพชรนะครับกำแพงเพชรเนี่ยเป็นจังหวัดที่มี พระที่มีราคาแพงเนื้อดิน เนื้อชินก็มีแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อดินนะครับที่มีราคาแพง นะครับ พระนั้นก็คือพระซุ้มกอ นะครับก็มีพระตระกูลพระกำแพงเพชรก็มีพระซุ้มกอ นะครับเม็ดมะเขือเม็ดมะลืน แล้วก็กำแพงขยเยง หรือว่าปางลีลา นะครับแล้วก็มี ซุ้มกอ ซุ้มกอก็มีซุ้มกอดำ ซุ้มกอแดงนะครับหรือว่าเนื้อสีพิกุล สำหรับซุ้มกอนี่ก็แบ่งออกเป็น พิมพ์ใหญ่มีกระหนก และพิมพ์ใหญ่ที่ไม่มีกระหนก พระพิมพ์ใหญ่ที่ไม่มีกระหนก นะครับก็เข้าใจกันว่าสร้างครั้งแรก นะครับ สร้างครั้งแรกก็มีหลายพิมพ์นะครับไม่มีกระหนก นะครับมีทั้งสีดำสีแดง สีดำก็หาได้ง่ายกว่าสีแดงแดง นะครับ ส่วนสีแดงนั้นจะหาได้ยากกว่า นะ เพราะฉะนั้น พิมพ์ใหญ่ไม่มีกระหนกสร้างก่อนส่วนพิมพ์ใหญ่ที่มีกระหนกนั้น สร้างทีหลัง ก็แต่งให้องค์พระด้านข้างมีลายกระหนกและดูสวยงามดีแล้วก็มีทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กพิมพ์พัดโบก พิมพ์จิ๋วก็มีนิดเดียว นะทีนี้ พุทธคุณนะครับมีกูแล้วไม่จน เพราะฉะนั้นใครมีพระซุ้มกอแล้วมีกูแล้วไม่จนนะครับคาถาที่บูชานะครับ อุนะอุนะโมสามจบก่อนนะครับแล้วก็ท่องหรือว่าสวดว่า อุนะอุนะครับเนี่ยพอดีไปเจอคลิปนะก็เลยเอามาแบ่งปัน บอกกล่าวนะครับ ทีนี้สำหรับพระสี่องค์เนี่ยนะที่เป็นตัวอย่างเนี่ยนะที่เป็นตัวอย่างเนี่ยก็ พบเจอที่ ใต้ดิน ของวัดเล็กๆวัดหนึ่ง นะวัดเนี่ยเขาซื้อ เขาขึ้นไปอยู่บนยอดเขา เขาเล็กๆก็ไปอยู่มีพระอาจารย์สร้างวัดสร้างอะไรอยู่ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ พอมีรายได้ก็สร้าง ก็เลยจะสร้างโบสถ์ ด้านล่างนะครับด้านล่าง นะก็ซื้อที่ดิน ทีนี้พอซื้อที่ดินแล้วพอจ่ายสตังค์กันหมดเนี่ยก็ใช้แมคโครเนี่ยมาจกที่ดินมาปราบพื้นที่ให้เรียบ กลางคืนนะก็บังเอิญไปเจอไหนะครับไปเจอไห นะความลึกอยู่ที่ประมาณสัก2 เมตร ก็ขุดขึ้นมาก็มาเจอทีแรกก็ไม่รู้ว่า ตอนเช้ามีเด็กเดินไปที่วัดก็ไปเห็นไหเข้านะครับก็ยกไปให้พระอาจารย์พระอาจารย์ก็ได้แกะดู ก็ได้พบดังกล่าวนี่แหละครับเป็นที่ฮือฮากันเลยนะครับแล้วก็จะมีไขอะไรเนี่ยคราบเก่าๆเลยนะสององค์แดงๆเนี่ยก็องค์ดำๆเนี่ยครับจะเป็นอย่างนี้ นะขึ้นใหม่ๆนี่ หนึ่งองค์แรก รถอีแต๊กรถไถนานะกับติดเทรลเลอร์ นะหนึ่งองค์ต่อหนึ่งเครื่องหนึ่งชุดแบบนี้เลยนะครับ นะก็ พบพระ มากพอประมาณนะครับมากพอประมาณครับคนก็ไปดูไปชมกันผมก็ได้มาประมาณนี้แหละนะครับ ทีนี้ จะให้ดู พระองค์แรกนะครับ ประเภทไม่มีกนกพิมพ์ใหญ่ไม่มีกนกมีอยู่ด้วยกันสองพิมพ์เนาะ มีอยู่ด้วยกันสองพิมพ์ นะ พระแบบนี้นะครับ ฤาษีเป็นคนสร้างนะครับฤาษีเป็นคนสร้าง เนื้อหาส่วนประกอบก็หรือวัสดุที่สร้างก็ ดินกับว่านนะครับ สีนวลๆขาวๆนั่นคือ ขี้กุนะครับที่มาจับแน่นกันไปนะครับจับแน่นจะเห็นว่าไม่มีกนกเลย เป็นพระพุทธปฏิมากรรมอยู่บนฐานเขียง อยู่บนฐานเขียงนะครับนี่เป็นเนื้อสีดำนะครับ เนื้อสีดำ นี่เลยลักษณะนะครับ พระซุ้มกอหรือว่าซุ้มกอดำ เนื่องจากการเผาไฟ นะ ไฟแรงไฟไม่แรงไฟปานกลางก็จะเป็นเงี้ยครับ อันนี้ด้านหลังนะครับด้านหลังจะมีคราบกุอยู่ล้างไม่ออกนะ เห็นได้เงี้ยเห็นหุ่นมันอย่างเงี้ย นะแต่ล้างไม่ออกนะครับ นี่อีกเลย นะด้านข้างนะครับด้านข้าง อันนี้ด้านหน้าขององค์แรกนะครับองค์แรก สวยงามครับนะสวยงามครับสวยแบบนี้มีอยู่สององค์นะครับมีอยู่สององค์ นะผมมีอยู่สององค์ ซุ้มกอดำนี่ไง แบบนี้ก็อีกองค์หนึ่งนะครับ พอรู้ว่า นี่ครับนะ นี่เลยพอรู้ว่าองค์นี้ดีก็ตามไปหาจีบอีกหนึ่งองค์ นะไปหาจีบมาอีกหนึ่งองค์ก็ได้เป็นองค์นี้นะครับนะก็ได้มาเป็นองค์นี้ก็ดีใจนะครับก็ดีใจ นะองค์นี้นะครับ นี่คือซุ้มก้อน ซุ้มกอดำนะครับซุ้มกอดำไม่มีลายกระหนก นะ ส่วนอีกองค์หนึ่ง ก็เหมือนกันแต่รูปทรงคนละอย่าง นะ ซุ้มกอดำไม่มีลายกระหนกหรือไม่มีกระหนกเหมือนกันนะครับ แต่องค์นี้แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครับจะ มีทองอะนะจะมีทองเนี่ยตามเนี้ยเนี่ยตามที่เขาปีออกเนี่ยนะ เนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ยนะเนี่ยมีเป็นอะไรอ่ะผงตะไบทองดีกว่าเนาะเรียกผงตะไบทอง เนี่ยผงตะไบทองจะเห็นว่าเขาจะสะท้อนแสงเลย นะมีผงตะไบทองตรงเนี้ยมีเยอะนะตรงเนี้ยนะตรงที่แตกๆไปนะครับมีเยอะ อันนี้เขาบินนะเขาบิน นะมีผงตะไบทองเยอะอันเนี้ยนะ ก็รูปทรงคนละอย่างกัน นี่เลย เป็นรอยลายนิ้วมือนะผมว่าเนี่ยนะก็เพิ่งส่องเห็นเนี่ยไม่ค่อยได้สังเกตเนี่ยเป็นรอยลายนิ้วมือ อันนี้ข้างหลังเป็นรอยกาบหมากองค์เมื่อกี้เป็นรอยเรียบๆอันนี้รอยกาบหมากนะครับรอยกาบหมากก็จะเป็นซี่ๆเส้นๆอย่างเงี้ยครับขรุขระเงี้ยครับ เนี่ย ร่องรอยเป็นเหมือนรอยนิ้วมือนะรอยลายนิ้วมือนะองค์นี้หนา นะนี่ก็คือซุ้มกอดำพิมพ์ใหญ่ นะครับ กามเป็นมัดเลยไม่มีกระหนก ได้จากใต้ดินนะไม่ได้ไปเช่าเขาตาม ร้านค้าอะไรครับนะ ส่วนองค์นี้ก็เป็น พิมพ์ใหญ่มีกระหนกเห็นไหมครับก็จะมีกันสีดำๆเนี่ยนะครับสีดำๆทั่วๆไปนะคือ คาบกุหรือว่าขี้กุนะครับดำๆขาวๆนะครับขี้กุนะครับ นะภาษาพระคือว่าไม่ให้ล้างให้เอี่ยมนะครับถ้าล้างเอี่ยมแล้วมันจะเป็น แลดูเป็นพระใหม่เลยเสียราคาเสียผิวนะเนี่ยลายกระหนกครับ ลายกระหนกก็จะสวยงามกว่าครั้งแรกที่ทำ นะเนี่ย เป็นลายกระหนก จะสวยงามมากเลย เนี่ยจะลายจะสวยงามมากเลยนะครับสวยงามมากเลย นะดัดแปลงจาก พระรูปแบบที่หนึ่งคือไม่มีกระหนกก็แต่งเติมให้มีลายกระหนกนะครับ นี่ศอกแขนต้องลึกนะครับศอกแขนต้องลึก มีกูแล้วไม่จนนะครับมีกูแล้วไม่จนเนี่ยคราบ ความเก่านะครับ ที่อยู่ในดิน ลึกกี่ปีลึกประมาณ2 เมตรความนานกี่ปีก็ไม่รู้ละนะครับ ใช้เวลานานจึงจะมาเป็นแบบนี้นะเนี่ยดัดแปลงมาเป็นมีลายกระหนกก็จะสวยครับจะสวยสวยงามมาก กุวัตตะกวนนะครับกุวัตตะกวนเนี่ยรูปแบบนะรูปกุวัตตะกวน นะครับ วันนี้เอามาให้ชม4องค์นะครับ จากประมาณ10กว่าองค์ นะ นี่อันนี้ก็โอ้โหมี อันนี้ก็พิมพ์ใหญ่มีลายกระหนกเหมือนกันนี่ก็บินหน่อยบินหน่อยบินข้างๆมีคาบกุแล้วก็ อะไรแร่ดอกมะขามเนี่ยส้มๆแดงๆเนี่ยนะแร่ดอกมะขาม มีแร่ดอกมะขามเนี่ยมีแร่ดอกมะขามด้วยทั่วทั้งองค์เลยองค์เนี้ยนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบเนี้ยนะมีแร่ดอกมะขามด้วยนี่แร่ดอกมะขามตรงนี้นี่แร่ดอกมะขาม ด้านข้างรู้สึกว่าจะมีนะนี่แร่ดอกมะขามจะเป็นแดงๆเนี่ยครับ เป็นแดงๆเนี่ยนะ นี่เป็นคราบ ความเก่าจะเป็นเงี้ยครับ นี่คือพระซุ้มกอมีกูแล้วไม่จนคาถา บูชาอุนะอุอุนะอุนะครับนะโมสามจบแล้วก็อุนะอุนะครับ เนี่ยเป็นพระที่มีราคาแพงหายากหาแท้ๆนี่ยากนะครับ ราคาก็หลายล้านนะครับราคาหลายล้านนะองค์นึงอะอยู่ในมือเซียนนี่หลายล้านเลยนะครับ อยู่ในมือเซียนนี่หลายล้านเลยก็เป็นพระองค์อยู่ในกลุ่มเบญจภาคีนะครับ กลุ่มเบญจภาคี พระในกลุ่มเบญจภาคีก็มี พระสมเด็จ นะพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่ก็แยกไปอีกหลายหลายแม่พิมพ์นะครับ แล้วก็พระนางพญา นะครับพระนางพญาพิมพ์เข่าโค้ง หรือเข่าตรง นะ แล้วก็พระกำแพงซุ้มกอเมื่อก่อนเขาจะใช้เม็ดขนุนนะครับเนื่องจากเม็ดขนุนมาเข้าชุดแล้วมันเหมือนไม่สวยมันยาวๆ นะก็เลยใช้พระซุ้มกอขึ้นมาแล้วก็ผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะครับพิมพ์หน้าแก่ไม่มีก็มีพิมพ์หน้าอ่อนก็ได้หน้าหนุ่มนะ พิมพ์หน้าหนุ่มนะครับก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็เป็นพระรอดนะครับพระรอดกุมหาวัน เท่านั้นนะครับ พระรอดกุมหาวันเท่านั้นเพราะนั้นพระรอดเนี่ย เจอหลายที่นะใครจะว่าอยู่ที่วัดอ่ะ อย่างเดียวไม่ใช่อ่ะนะหนึ่งก็อยู่ที่วัดละ เป็นพระพิมพ์ที่เล็ก เป็นพระที่เล็กแต่ก็สวยงามดีแกะได้สวยงามมีคนอยากได้เยอะแคล้วคลาดดีเสน่ห์เมตตามหานิยมดี บางทีเนี่ยคนเขาขุด ทำถนนหนทางในบริเวณแถว จังหวัดข้างเคียงหรือว่า บริเวณของวัด ของลำพูนเนี่ยนะครับนะของจังหวัดลำพูนเนี่ย ก็เห็นได้ก็พบได้ บางทีไปเจอที่ไร่ที่นาเขาก็มี นะมีพิมพ์พิเศษอีกนะเดี๋ยวพิมพ์พิเศษก็จะเอามาให้ชมอีก นะพระรอดพิมพ์พิเศษก็มีอีกโอ้สุดยอดครับผมก็ฟุกได้มาองค์นึง เพราะฉะนั้นใครจะบอกว่าพระรอดเนี่ย พบเจอน้อยพบเจอแต่ในวัด ลำพูนเนี่ยนะในจังหวัดลำพูนเนี่ย นะไม่ใช่อ่ะนะครับเพราะว่าเขาเจอกันนอกจากในวัดเนี่ยเยอะเลยขุดเจาะไปพอดีไปเจอเป็นไหเป็นอะไรนะครับ พระรอดนี่ก็เป็นพระทั้ง5นะครับเป็นจัพภาคีเป็นพระชุดใหญ่นะครับใครๆก็อยากได้นะครับใครๆก็อยากมีให้ครบทั้ง5องค์แต่มันก็เป็นการยากนะครับ ถ้าที่ไม่แท้เนี่ยหาได้แต่ถ้าที่แท้จริงๆเนี่ยก็หายากนะครับ หายากเพราะมีการเดี๋ยวนี้ก็มีปลอมกันเยอะบางทีเอาอิฐหินไอ้ที่มันอายุใกล้ๆเคียงกันมาแกะเป็นพระก็มีนะครับ ของแท้นี่จะต้องมีเป็นคราบแบบนี้นะครับนะเป็นคราบนี้พอดีผมก็อยากได้นะไม่รู้เป็นไง ไม่รู้จักหรอกท่านเป็นยังไงแต่ดูหนังสือพิมพ์ว่าอย่างเงี้ยอยากได้นะครับต่อมาก็ไปได้จริงๆนะต่อมาก็ได้จริงๆได้มาหลายองค์นะครับ เนี่ย พระท่านก็คงคิดว่าเห็นว่าเราอยากได้ก็เลยให้เจอละมั้งนะให้เจอนะสงสัย นะก็เลยได้นะครับก็เลยได้ พระซุ้มกอนะครับก็เลยได้มาสำหรับบูชา แล้วพอดีเจอในคลิปคาถาปลุกเสกหรือว่า คาถาปลุกเสกท่านนะเนาะ ก็เลยได้นะอุนะอุอุนะอุนะครับ มีกูแล้วไม่จน นะครับมีกูแล้วไม่จนสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ